ลูกสองก็พอบุ้งใบหยกเวฟสารินโพสต์ครบรอบแต่งงาน 6 ปีตัดสินใจปิดอู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานสำหรับเวฟสารินสามีของบุ้งใบหยกหรือ บุ้งสถีทายาทตึกใบหยกซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนได้ครองคู่กันมานานถึง 6 ปีแล้วและมีทายาทสอง คนมาเป็นแก้วตาดวงใจพี่บุญและน้องเบนโดยล่าสุดมีรายงานว่าสาวบุ้งได้ออกมาเพื่อโมเมนต์หลังจากที่ครบรอบ 6 ปีระบุว่า Happy Anniversary 6 ปีละจ้ากว่าจะผ่านไปแต่ละปีตีกัน100 รอบ 6 ปีผ่านไปความเข้าใจกันมากขึ้น สามารถทะเลาะกันโดยไม่ต้องพูดกันใช้สายตาทะเลาะกันบางทีและสามารถดีกันได้เองโดยไม่ต้องพูดกัน6 ปีนี้ผ่านอะไรมาเยอะรักกันมากขึ้นหวานกันน้อยลงอยู่กับความจริงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของทั้งสองคนปีนี้สนุกมากขึ้นอีกมีบุ้งน้อยเวฟน้อยมาครบสองคนแล้วขอประกาศปิดอู่ละจ้า และที่สำคัญขอบพระคุณแอดมาร์คพรินและแอดคิมมี่คิมเบอร์รี่ที่จัดงานวันนี้ทำให้เราสอง คนมีที่ฉลองแล้ว